สวัสดีครับ สวัสดีช่อง YouTube ต้อมหมอลำใจเกินร้อยนะครับผม มาดู วันนี้จะพามาดูนะครับว่าน้องๆแดนเซอร์ทุกคน ทำอะไรนะครับ เตรียมอะไรนะครับผม นะครับ นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า น้องๆแต่ละคนทำอะไรอยู่ตรงไหนเตรียมอะไรนะครับผม <coughs> แจ้งไม่เห็นชัด
เดี๋ยวโอนให้นะ ส่งเลขบัญชีมาเลย นะครับบรรยากาศนะครับ นี่ก็เตรียมสถานที่ไหว้พระนะครับ สวัสดีครับ ได้อะไรกินครับ ครับ
กับไอ้ตำฮุง
แซ่บบ่ครับ
แซ่บดี ไก่หลายหลาย
ฝากช่องครูต้อยในเด้อครับ
ครับผม
นี่นะครับบรรยากาศ พี่ต้นกำลังตำส้มตำครับ โอ้ยแต่จะกินอยู่แล้วล่ะพระเอกตำมา เอานี่คือกินอย่างเดียวเนี่ย คือบ่ซิมอันนี้แน่เนี่ย ซิมหลายๆเนี่ย
มันช้ำใจจุกอกเกือบตาย
บอกอยู่เหมือนคือมันหลับนอน
มันจงออกมันช้ำใจเกือบตายขึ้นแล้วมันจะอัพเลือดออกมาโอ้
เข้าการปิดสีดิเว้ย
ครอบครัวครอบครัว
บ่เคยเห็นแบบนี้2 ปีแปด2 นาทีมันเป็น2 เดือนแปด2 นาที
เฮ็ดหยังเนี่ย
ครัวค่ะครัวจ้า
ครัวครอบครัว
ว่าใหม่เป็นเจ้าเจียกระจานี่ความมือ
โอ้ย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 
สงสารเมื่อบัตรนี้ไหม ขนาดแบงค์ยังทั้งสองรอบเลยยังงงใหม่
นี่แม่ทูนนะครับ
ค่ะ ครัวเขาครัวค่ะพี่น้องวันที่8เด้อค่ะเด้อมีบุญมีงาน
ญี่ปุ่นใหญ่
กราบเรียนเชิญอ่ะ FC หมอลำใจเกินร้อยทุกๆคนเด้อค่ะเด้อมาไหว้อ่อนย่อคู่น้ำกัน
ครับ <laughs>
สายอ่อนนี่คืออยู่
นี่ก็เอาไปตำบ่เนี่ยแม่หรือเอาไปคั่วอีก
ค่ะ อันนี้ก็สิเพิ่นให้ปั้นเอา
อ๋อปั้นเอา
จ้ะ ปั้นก็สิคั่วบักพริกต่อ ก็สิทาล่างถ้วยล่างซ้ำค่ะ
แผนกแม่ครัว
มันอยู่แผนกครัวค่ะ
<laughs>
มันก็สิมี3-4แผนกแผนกจัดสถานที่แผนกเฮ็ดบายศรีแผนกจัดเครื่องเส้นสังเวยสังวาย
สังเวย <laughs> มีแผนกยกบ่บัดนี้
แผนกครัวค่ะ โยกน้ำหนักนี่เลยค่ะ
โอ้
นี่คือแผนกการ
โยกน้ำหนักก็มีค่ะ
คือบ่เห็นบิวตี้บิวตี้เพิ่นน่ะจะทันได้มานะคะ
<laughs> นี่นะครับวิธีการคั่วนะมันก็สิเปลี่ยนสีบัดนี้
มันต้องขัวข้นตลอดด้วยค่ะแต่บางคนปืนมันสิใหม่ใหม่แล้วบัดนี้ครับเวลาไปตาม
มัน มันสิไหม้
อัน
มาไปปั่นมันขม
แม่ครัวฝากเรียนเชิญพี่น้องมาเปิดวงหน่อยครับ
วันที่ 21 กันยายนนะคะกราบเรียนเชิญ FC หมอลำใจเกินร้อยสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อ เพิ่นสิทำการเปิดวงค่ะสถานที่อยู่หม่องใดบ้าน
อยู่นี่แหละ
บ้านพักเหรอ
บ้านเรา
บ้านพักหรือวัด
น่าจะอยู่บ้านพักถ้าไม่อยู่บ้านพักก็วัด
อยู่บ้านบ้านพักเหรอ บ้านพักเด้อค่ะบ้านพักหมอลำใจเกินร้อยนะคะ
อลังการงานโชว์
ตื่นตาตื่นใจ
ปีนี้ผู้ใดบ้านในเบิ่งจะฝ่าตายนะคะใจเกินร้อย
อ่า
<laughs> โดยเฉพาะแดนยิงแถวหน้า
หญิงแท้แถวหน้า
ทางซ้าย ยิงแท้
คน
มันมีสองหนาเด้
แม่เพิ่นกสิเต้นอยู่
มันมีสองหนาเด้หนา
แถวหน้า
เออ
คนเบิ่งกับอันหนากองเนี่ย
นะครับ
หน้ากองหรือเปล่าลูกเท่าปานนี้เพิ่นบ่ให้เต้นทั้งหน้าดอก
เนี่ย
มันมีแถวนา
นาสามนาสามนา
นาวะ สาวนานาแคทวอล์กนากล้องนาจอ
เออเออเออ หน้าลำโพง
กับหนาหนึ่งหนาลาเต็มบ่ถือ
ของคุณตอง
นาลา
เต็มบ่ถือ
นี่นะคะ
ไม่เบิร์ด
อ๋ออันนี้คือนั้นเปลี่ยนสีแท้นี่
การแล้ว
อันนี้ตักออกมาสนิท3รอบอะค่ะกระทะ
อันนี้คือ
สาม
มันหนัก
เปลี่ยนเร็วแท้นี่
รอบแล้ว สามรอบแล้ว
ข้านบอม
การปลอมราคากับปลอม
มันกระทะใหญ่หรือเปล่า
คนกับปลอม
เออคนกับปลอม
ไม่บอกเป็น อ้อนอาบน้ำ
นี่เปลี่ยนสีแล้วครับ
แค่จะว่าเจ็บคือ
นั่นแหละ
เอาไปย่ำกลางวันก็เปิดมันร้อนบ่เปิดย่ำกลางวันเปิดย่ำกลางคืน
นักเว้นมันกับเปิดได้มันกับบ่เย็นแอร์อยู่นี่
มันบอกว่ามัน
ฮ้อนคือเก่า
ปรับตามสภาพอากาศ
มันดูดความร้อน
แม่น
เนาะ
ดูดความร้อนเสมอ
คือแอร์มันหน่อยแต่เวลาของเขามันใหญ่มันกว้าง
หัวก็เหลืองเตยหัวก็เหลืองเลย
อันนี้จนอีได้เอาคืนอีกแล้วนี่
แม่นก็แต่บ้านเนี่ย
อันนี้ยังบ่ทันได้หยังอยู่
ราคาปลอม
ลองเอามือจับเบิ่งเนี่ยมันร้อนบ่นี่
โอ้ยคนถึงปันนี้นะ
เอ้าเผื่อมันบ่ร้อนเนาะ
บอกว่าให้มาเอาแกงขี้เหล็กมันไม่มี
แค่ขี้เล็กแสง
แม่ครัวกินเบิดแล้วหรือเปล่า
ฮะ
กินเบิดแล้วแม่นบ่
แม่ทำในเด้อ
เอากิน
อืม
แกงเขียว
นี่นะ
ซื้อไม่สู้กินอะไรสู
ทอดกันนะ คนกันนะ
ตามมาลูก
นี่ก็ตักออกอีกบัดนี้
หัวก็เหลืองเอาแม่
ตักออกอีกแล้วพี่น้อง
ตามมาเสร็จ ตามมาเบิดน่ะแล้วเอาพริกมาลง
หัวพริกเฮ็ดบักพริก
เอาบักพริกมาเอาบักพริกมา
สี
ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งก่อน
เพิ่นว่าดากกระทะไม้ก็ยังบ่ใหม่
เอาเนี่ย
ครับ
เกลือตัวหนู
เผาพริกเผาเกลือบ่
พวกพี่ โมโหแล้วแม่โมโหแล้ว
เอาใส่เลยใส่เลย
เกลือมากก็ได้ดอก มันบ่เกลือ ผู้ใดเห็ดหัวกูหัวสับแอบ
อืมเออเผาพริกเผาเกลือแล้วพี่น้องเบิ่ง แม่มดเผาพริกเผาเกลือแล้ว
เขาบ่จ้ะฉันเผาเขาอย่างนี้เขาเผาใส่เตาเลย
นะครับวิธีการเฮ็ดนะครับ พี่น้องบางคนอาจจะบ่รู้จักว่าพริกผงเพิ่นเฮ็ดคือใดข้าวคั่วเพิ่นเฮ็ดแบบใด คือนี่ล่ะครับ
ขอใช้ตัวช่วยค่ะ
นั่น
สาบแช่งแล้ว
เอาเกลือใส่นะครับ เพื่อบ่ให้มันแสบหูแสบตานะครับ
อันชาตินี่ก็ ไว้ ว้าย
เอาละครับพี่น้องก็สไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับให้แม่เพิ่นเฮ็ดงานนะครับบ๊ายบาย ครับ